สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักชุมชนบ้านในทุ่งของเรากันนะคะ ชุมชนบ้านในทุ่งเป็นชุมชนหนึ่งในตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านในทุ่ง เป็นชุมชนมุสลิมชาวประมง ซึ่งชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ได้อพยพมาจากรัฐตรังกานูของประเทศมาเลเซีย ประมาณ 200 กว่าปีที่แล้ว โดยชาวบ้านได้มองเห็นว่าทรัพยากรบริเวณนี้มีลักษณะเหมาะในการตั้งถิ่นฐาน ซึ่งในสมัยก่อนนั้นจะอพยพมาทางเรือสำเภา มีการล่องเรือมาในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ซึ่งเรียกกันว่าฤดูเภา ในยุคนั้นจะมีชื่อที่เรียกลมนี้ว่าลมเภา ที่พัดผ่านมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ เข็มทิศที่ 120 องศา บ้างก็ล่องมาจากแหลมตะลุมพุกแล้วมาขึ้นฝั่งที่ท่าสูงบน อันเป็นที่มาก่อนจะมาตั้งถิ่นฐานณบ้านในทุ่ง ในปัจจุบัน ซึ่งในขณะนั้นบ้านในทุ่งมีชื่อเรียกว่าบ้านปากน้ำ ประวัติความเป็นมาของชื่อหมู่บ้าน บ้านในทุ่ง เพี้ยนมาจากคำเดิมว่า บ้านในทุ่ง เป็นคำเรียกตามลักษณะภูมิประเทศในบริเวณนี้ เดิมเป็นทุ่งนาผืนใหญ่ ผู้คนกลุ่มแรกที่มาสร้างถิ่นฐานบ้านเรือน เป็นชาวมุสลิมที่หนีภัยสงครามจากการล่าอาณานิคมของอังกฤษ ส่วนใหญ่มาจากรัฐต่างๆ ของมาเลเซีย ปีนัง ตรังกานู กลันตัน และมาจากต่างจังหวัด เช่น จังหวัดสงขลา ยะลา และปัตตานี เดิมชื่อบ้านในทุ่ง มีชื่อเรียกหลายชื่อ เช่น บ้านท่าสูงล่าง บ้านปากน้ำ บ้านสันติสุข บ้านลองอ แปลว่าสบาย คมและวัฒนธรรม ประชากรบ้านในทุ่งส่วนใหญ่เป็นมุสลิม 99% มีจำนวน 1,100 ครัวเรือน ประมาณ 5,000 คน ประชากรมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ข้าราชการค้าขาย และอาชีพประมง ประมาณ 70% มีอาชีพหลักเป็นชาวประมง วิถีชุมชนบ้านในทุ่งมีลักษณะที่เรียบง่าย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวัน ที่อยู่อาศัย และอาหารการกิน อาศัยฐานทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของตนเองเป็นหลัก ภูมิปัญญาท้องถิ่นบ้านในทุ่ง การดำน้ำฟังเสียงปลา เป็นการจับเสียงหายใจจากปลา และสัตว์น้ำใต้ท้องทะเล ลักษณะการดำน้ำจะไม่ลึกมาก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจอยู่มาก และภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนอีกอย่างหนึ่ง คือ การแนะนำให้ผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกในช่วงที่ต้องอยู่ไฟ มากินปลาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปลาจวด จะทำให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านในทุ่ง หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักชุมชนนี้เพิ่มขึ้นนะคะ